นะครับชั้นประถมศึกษาปีที่4นะครับ สำหรับวันนี้ก็กลับมาพบกันในส่วนของรายวิชา สุขศึกษาและพละศึกษานะครับ ในวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับวิชาพละศึกษากันนะครับในหมวดของพละศึกษานะครับหน่วยการเรียนรู้ที่6นะครับ กายบริหารประกอบจังหวะเพลงนะครับ อันนี้ก็เป็นผังสาระการเรียนรู้นะครับซึ่งในชั่วโมงที่แล้วเนี่ยนะครับเราได้เรียนไปนะครับในเรื่องของ ท่าทางพื้นฐานนะครับของกิจกรรมเข้าจังหวะนะครับรูปแบบการเคลื่อนไหวของกิจกรรมเข้าจังหวะนะครับท่ากายบริหารส่วนต่างๆของร่างกายนะครับโดยพื้นฐานแล้วเนี่ย จะใช้การนับจังหวะ4หรือ8นะครับ4หรือ8นะครับในการนับจังหวะในการปฏิบัติกิจกรรมนะครับ เข้าจังหวะนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราจะมา เรียนนะครับ กายบริหารประกอบดนตรีนะครับ กายบริหารประกอบดนตรีซึ่งในชั้นประถมศึกษาปีที่4เนี่ยเราก็จะใช้เพลง นะครับต่อไปนี้นะครับในการ ทำการฝึกปฏิบัติกิจกรรมกันนะครับ โอเคนะครับ นะ การฝึกท่ากายบริหารประกอบเพลงนะครับรักเมืองไทยนะครับเพลงที่เราใช้ก็คือเพลงรักเมืองไทยนะครับเพลงนี้เป็นเพลงปลุกใจนะครับ ที่มีเนื้อหาให้คนไทยเนี่ยรู้จักระลึกถึงบุญคุณนะ ของบรรพบุรุษนะครับ ที่ช่วยปกป้องบ้านเมืองให้คงอยู่เป็นปึกแผ่นนะมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ และให้คนไทยเนี่ยรักชาติ รู้จักรักชาตินะครับหวงแหนชาตินะช่วยกันรักษาชาติบ้านเมืองนะครับ ให้คงอยู่สืบไป ตราบชั่วลูกชั่วหลานนะครับ นะ ครับมาดูนะครับ เพลงรักเมืองไทยเขาบอกว่านะครับ ประพันธ์เนื้อร้องและทำนองโดยนะครับ พลตรีหลวงวิจิตรวาทการนะครับนะคนที่ประพันธ์เนื้อร้องและทำนองคือพลตรีหลวงวิจิตรวาทการนะครับเป็นเพลงที่มีจังหวะเหมาะสำหรับนะครับนำมาใช้ในการประกอบ การบริหารร่างกายนะครับนะเพราะว่าเพลงรักเมืองไทยเนี่ยมีจังหวะค่อนข้างที่จะ สนุกสนานเร็วนิดนึง นะครับ นะซึ่งก็จะมีเนื้อร้องดังต่อไปนี้นะครับ
รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย
เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย
ไม่เคยอ่อนน้อมเราไม่ยอมแพ้ใคร
ไม่เคยอ่อนน้อมเราไม่ยอมแพ้ใคร
ศัตรูใจกล้ามาแต่ทิศใด ถ้าข่มเหงไทยคงจะได้เห็นดี
รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย
เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย
เรารักเพื่อนบ้านเราไม่รานรุกใคร
เรารักเพื่อนบ้านเราไม่รางรุกใคร
แต่รักษาสิทธิอิสระของไทย ใครทำช้ำใจไทยจะไม่ถอยเลย
รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย
เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย
ถ้าถูกข่มเหงแล้วไม่เกรงผู้ใด ถ้าถูกข่มเหงแล้วไม่เกรงผู้ใด ดังงูตัวนิดมีพิษเหลือใจ เรารักเมืองไทยยิ่งชีพเราเอ่ย รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย
โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ คลิปวิดีโอที่ครูนำมาเตรียมให้นักเรียนได้ดูและฟังนะครับนะพร้อมกับ นะครับ ฝึกร้องตามนะครับนะพร้อมกับฝึกร้องตามนะครับทีนี้มาดูเนื้อร้องที่ครู เตรียมมาให้นะครับนะครับเนื้อร้องเพลงรักเมืองไทยนะครับ ให้นักเรียนนะครับสังเกตดูนะครับ ใต้ ตัวหนังสือนะครับจะมีเครื่องหมายบวกอยู่นะครับเครื่องหมายบวกนะครับในที่นี้มีไว้เพื่ออะไรนะครับ สำหรับการ เรียนนะครับ นะ กิจกรรมเข้าจังหวะหรือการ ประกอบดนตรีเนี่ยนะครับนะ ในส่วนของเพลงรักเมืองไทยเนี่ยนะครับ เครื่องหมายบวกมีไว้นะครับเพื่อทำการนะครับให้จังหวะนะครับ ให้จังหวะนะอาจจะเป็นการใช้มือเคาะที่หน้าขาก็ได้นะครับหรือปรบมือก็ได้นะครับนะ แล้วปรบอย่างไรล่ะปรบจังหวะไหนนะครับก็นะครับให้เรานะครับ ปรบมือนะครับหรือ มือเคาะที่หน้าขาของตัวเองนะครับถ้าเป็นท่านั่งนะในที่นี้เดี๋ยวครูจะ สาธิตให้ดูนะครับนะเป็นการปรบมือนะครับนักเรียนจะได้เห็นภาพนะครับนะเมื่อเราร้องถึงคำที่มี เครื่องหมายบวกก็ให้เราทำการปรบมือหนึ่งครั้งนะครับนะเดี๋ยวครูจะสาธิตให้ดูนะครับ นะแล้วให้นักเรียนปฏิบัติตามนะครับนะดูก่อนนะครับ รัก เมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเป็นไทยเห็นไหมครับนะเห็นไหมครับคุณครูจะปรบมือนะครับให้ตรงกับ นะเครื่องหมายบวกเพื่อเป็นการกำหนดจังหวะนะครับให้มีจังหวะพร้อมเพรียงกันนะครับ โอเคทีนี้เรามาปฏิบัติพร้อมกับคุณครูได้นะครับ พร้อมหรือยังนะครับ ถ้าพร้อมนะครับยกมือขึ้นมานะครับเตรียมปรบมือนะครับ เดี๋ยวครูนับ3นะครับนักเรียนพร้อมนะโอเคนะครับ พร้อม1 2 3รัก เมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเป็นไทย โอเคนะครับนะ อันนี้พอสังเขปนะพอ เป็น ปฏิบัติพอสังเขปนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับคุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยฝึกปฏิบัติ กันเองนะครับนะ จนกว่าจะจบเนื้อร้องนะครับ ครั้งแรกเนี่ยให้เราฟังเพลงก่อนนะครับฟังให้ขึ้นใจฟังทำนองนะครับนะให้เข้าใจนะครับจังหวะนะครับแล้วเราถึงมาเริ่มใส่จังหวะโดยการปรบมือนะครับ ซึ่งเนื้อร้องก็จะมี นะครับ สัญลักษณ์กำกับไว้นะครับเดี๋ยวครูจะเลื่อนสไลด์แล้วนะครับ นี่ก็เป็นต่อไปนะครับจนกว่าจะจบ นะครับจนกว่าจะจบ นะครับ โอเคนะครับ สำหรับเนื้อหาของ เพลงรักเมืองไทยนะครับในชั่วโมงนี้ก็จะเป็นการฝึกร้องแล้วก็การให้จังหวะนะครับส่วนท้าย ชั่วโมงเนี่ยครูให้จดบันทึกไว้ก่อนนะครับนะเป็น ตารางบันทึกผลการฝึกท่ากายบริหารประกอบเพลงรักเมืองไทยนะครับนะถ้าฝึกกายบริหารประกอบเพลงรักเมืองไทยนะครับ ซึ่งให้นักเรียนเขียนลงในสมุดก่อนนะครับเสร็จแล้วเนี่ยในชั่วโมงหน้าเราจะมา ฝึกปฏิบัตินะครับถ้า นะเพลงรักเมืองไทยนะครับ นะไปพร้อมกันแล้วก็จะได้บันทึก ผลนะครับ ว่าตัวเองสามารถปฏิบัติ กิจกรรมได้อยู่ใน ระดับใดนะครับนะ โอเคนะครับสำหรับชั่วโมงนี้นะครับ คุณครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าสวัสดีครับ